ครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ได้ เราได้เช่า เหรียญของอาจารย์กุยนะคะ พลิกชะตาของอาจารย์กุยไปก็ได้โชคลาภกันมา หลายๆงวดติดๆกันแล้ววันนี้เป็นงวดที่9ค่ะ
อืมครับเฮ็ด
น้องเขาก็ได้มาจุดประทัดพร้อมกับเอาน้ำส้ม 10ลังน้ำแดงด้วยนะคะมาถวายไข่แล้วก็มา
กับน้ำแดง
แจกจ่ายกับผู้ที่มาทำบุญในวัดปวยฝนนะคะ
ครับ เห็นว่าถูกเยอะไหมพี่
ก็ติดๆกันมา ที่ผ่านมาก็เยอะมากพอสมควร งวดที่แล้วเราก็ได้มา เอาน้ำส้มน้ำแดงมาถวายพร้อมจุดประทัดแสนนัด
ครับ
นะคะแต่งวดนี้เป็นงวดที่9
ซึ่งจะถูกเยอะกว่าทุกงวดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกก็ประมาณลอตเตอรี่124ใบนะคะ ก็รวมๆก็ถูกรางวัลข้างเคียงด้วยนะคะ เราก็เลยมาทำการแก้บนนะคะ จุดประทัด 60,000 นัดพร้อมน้ำส้ม10ลังนะคะ
ครับ
มาทำการแก้บนที่วัดโปยฝนคลอง 11 ค่ะ หลังจากที่เราได้
อืม
บูชา เหรียญนะคะ จากทางวัดโปยฝนไปนะคะ เราก็ถูกหวยทุกงวดจริงๆนะคะ ก็คือบอกไว้เลยว่าเป็นเหรียญนำโชคอะค่ะ ตั้งแต่ได้รับไปก็มีโชคติดกัน 9 งวดติดๆค่ะ
วันนี้เป็นงวดที่9แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณสาธุครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ ก็ได้มาขอโชคขอลาภขอยอดขาย ก็ได้มา200,000กว่าบาท ยอดขายก็ทะลุเป้าค่ะ
ในวันนี้นำ
วันนี้ก็เลยนำประทัดมาถวาย100,000นัดค่ะ
ครับได้โชคลาภไม่ได้เยอะไหม
ดาโชคลาภได้200,000ค่ะ
อ๋อ
ยอดขายก็ทะลุแสนค่ะ
แสนกว่า
ครับ แล้ววันนี้จะแล้วถ้าเกิดรอบหน้าถูกอีกจะกลับมา
รอบหน้าถูกอีกหรือว่ายอดขายทะลุอีกรอบนึงก็จะกลับมา100,000นัดค่ะ
ก็จะมา
อ๋อครับสาธุครับ
พอดีมาไหว้อธิษฐานไอ้ไข่วัดโปรยฝนนะครับ แล้วก็เลยว่า ขอ ให้ถูกโชคถูกลาภถูกรางวัล นะครับ ก็เลยว่าไปซื้อรางวัลที่ว่าตรงกับเลขที่บ้านใหม่ที่กำลังจะซื้อนะครับ ก็เลยว่าได้เลข98มางวดนี้เลย จากที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ก็